Ladies and gentlemen ฟาร์มวัว เซียนดุ
คำเตือนรายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูเอาฮาพอนะไอสัตว์เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่มึงด้วยส่วนเด็กที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไประวังสูญเสียโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
กราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับอัญมณีผู้พิชิตยึดครองนะครับโอ้โหหรือเราจะมาตามหามันกอรัมอัญมณีของข้านะครับโอ้โห มาครับใส่จัดหนักจัดเต็มขอปรับ bet ไปก่อนละกันนะจ๊ะ ปรับ bet ร้อยมันเยอะไปนะครับขอไปที่สี่สิบบาทพอครับผม เยี่ยมจริงๆครับกดโทโบไปด้วยครับดอกแรกเสียงไม่มีครับขอลืมเปิดเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับลืมเปิดเสียงนะครับกดดอกที่สองมาติดเจครับ ขยับไปอีกโอ้ยยี่สิบสี่บาทแหมร้ายกาจจริงๆแตกมาเคโอ้โห ได้ไปร้อยหกสิบอุ้ยสิบอีกดอกหนึ่ง บอกแล้วครับเกมนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับติดวายมาด้วยครับแต่ไม่มีอะไรลงแล้วครับตอนนี้ได้มาห้าร้อยสิบสี่บาทนะครับชิวๆไป ปรับ bet สู้เลยครับหกสิบครับมาครับไปไป ติดไหมไม่ติดนะครับ แต่เกมนี้พูดได้เลยนะครับว่า scatter ลงยากมากนะครับ บอกเลยโอ้โหเจมายาวๆครับ บึ้มบึ้มไหม ไม่บึ้มนะครับ ไปเรื่อยๆครับกดไปเรื่อยๆครับ จะเป็นกอรัมครับจะไปตามหาแหวนครับที่หายไปนะครับก็คืออัญมณีของเรานั่นเองนะจ๊ะปรับ bet ไปที่แปดสิบแล้วกด run ยาวๆเลยโอ้โหเคาะ ไม่ได้เปลี่ยน bet ครับอืมไปหนึ่งร้อย กดต่อกดต่อกดต่ออย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง ไปครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ scatter ลงไหม ขอแค่นั้นบึ้มโอ้โหบึ้มไปครับ บึ้มไปพันกว่าบาทครับ ถือว่าเอาเรื่องนะบึ้มไปอีกครับโอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบครับเป็นพันแปดครับได้ scatter มาด้วยโอ้โหเย็ดโดโคตรเอา หมุนฟรีสิบสองรอบนะครับขออย่างเดียวอย่าเกลือเยอะก็พอนะจ๊ะ แหมบอกเลยตรงๆตรงๆมาครับ scatter ดอกแรกเริ่มครับ อีแม่มดอีดอกไอ้นี่โดนโดนโดนฟันแหกหน้าไปครับ โดนฟันดอกแรกไปแล้วครับผม บึ้มฟันไหมฟันไหม ฟันเข้าหน้าไปหนึ่งทีโอเค คูณสี่ครับ เพิ่มตัวคูณขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้โห มาดอกนี้สิบไม่เข้านะครับติดกรอบทองมาให้กูด้วยเยดเดอร์อย่างเอาโอ้ยแล้วหัวใจอย่างนี้ติดกรอบทองมาก็ไม่ติดนะครับไปเรื่อยๆครับ อีแม่มดอีดอกโดนไปดีนี่ไงฟันไปหนึ่งทีคูณสี่ครับ โอ้โหตอนนี้เงินอยู่ที่ สองพันสิบ บาทแล้วนะจ๊ะ บวกไปอีกสี่สิบบาทนะครับเป็น สองพันห้าสิบ บาทนะครับ ไปเรื่อยๆครับบึ้มบึ้มไหมไม่บึ้มครับ โดนแม่มดทำร้ายอย่างเดียวเลยฮะ อัญมณีของข้าอยู่ไหนครับเนี่ยโอ้อยู่ไหนครับเนี่ยไม่ลงเลยครับเนี่ย บึ้มไหม บึ้มดอกนี้มาครับสิบมาหนึ่งตัว ลงมาครับคูณหก คูณหกครับ บึ้ม ติดเพชรไปครับคูณหกได้เป็นเก้าร้อยสามสิบตอนนี้ยอดเฉลี่ยสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ สามพัน นะครับโอ้โหบวกมาอีกคูณแปดครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับเป็น สี่พันสองร้อย ครับเยี่ยมเยี่ยมเลยครับโอ้โหได้ free spin มาอีกหนึ่งครับโอ้โห บวกไปแล้วครับตอนนี้บวกไปที่ ห้าพัน นะครับเป็นครึ่งต่อครึ่งของเงินที่เราเอามาแล้วนะจ๊ะสุดติ่งนะครับสุดติ่ง รางวัลก้อนโตบวกมา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมจริงๆครับ ไปเรื่อยๆเลยนะ หมุนดอกนี้มายังไงต่อเงียบกิ๊บครับ หมุนดอกสุดท้ายก็เงียบครับ เงินรางวัลรวม รวมมาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ยรวมมา สามพันสองร้อย ครับกดรับรางวัลไปเลยนะครับ มาต่อครับผมยังไม่จบแค่นี้นะครับ พอมันได้เราก็จะปรับ bet ขึ้นนะครับปรับ bet ขึ้นนะครับ ขึ้นสักหน่อยหนึ่งสักร้อยยี่สิบครับขยับไปทีละนิดนะครับจิตแจ่มใสนะครับไปครับปั่นต่อปั่นต่อปรับ bet ไปที่ร้อยสี่สิบปั่นต่อเคาะไป ดอกนี้ติดมาด้วย บึ้มโอ้โหไม่ติดครับ กระดานสวยมากไหมครับเมื่อกี้ ขอเปลี่ยน bet ก่อนนะครับ ปรับ bet สู้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าหมุนไม่ติดผมก็จะเคาะ bet ไปเรื่อยๆนะฮะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งครับ เปลี่ยน bet ครับ ไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยน ไม่ได้ครับต้องลุ้นต้องลุ้นใจต้องถึงครับ โอ้ยข้างนอกมันมากมันมากโอ้โหมันมาก ไม่ติด scatter ด้วยเย็ดโดแตกนอกไปอีกเก้าสิบบาทแหม แจ่มจริงๆเลยเมืองพิจิตรโอ้ยเยี่ยมครับ แตกมาครับลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวครับบึ้มไป วายขึ้นด้วยวายขึ้นบึ้มไปติด scatter มาครับโอ้โห แตกนอกไปเท่าไหร่เอ่ยแตกนอกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทครับโอ้ยติดคิวดอกนี้มาแตกนอกไปยาวๆเลยครับโอ้โหอีกหนึ่งตัวบึ้มบึ้มบึ้มโอ้โหได้ scatter มาครับ ได้ scatter มาสี่ตัวครับเนาะเนาะชนะรางวัลการหมุนฟรีมาครับสิบสองรอบครับกดไปไม่รอเลี้ยงแล้วฮะ กดเริ่มไปนะครับ จังหวะนี้ ยังไงกันต่อดี แม่มดมาล้างกระดานหน่อย ปล่อยพลังมาเลยจ้าจิ้วปล่อยจิ้วมาครับปล่อยจิ้วมาบึ้มติดเจดอกแรกครับหวดเข้าหน้าไปคูณสองครับสิบแปดบาทครับเข้ามาครับ ฟันกูอีกอีดอก ฟันเหรอมึงฟันเหรอฟันเหรอฟันดิฟันเข้าหน้ามึงอะคูณสี่ไปดิ อย่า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 พึ่งบึ้มไปครับบึ้มไปครับดอกนี้ครับโอ้โหหยกเขียวเราเอาเรื่องครับสามร้อยหกสิบครับคูณสี่แล้วครับบึ้มไปอีกครับโอ้โห เก้าสิบครับโอ้โหคูณหกครับตอนนี้คูณหกแล้วครับอืมเงินเฉลี่ยรวมตอนนี้ล่าสุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ แต่ตอนนี้คูณคูณหกแล้วครับลุ้นคูณแปดแล้วครับ บึ้มไหมตานี้บึ้มไหมบึ้มบึ้มไม่บึ้มครับ ขอบทองมาให้กูแต่ไม่บึ้ม โอ้โห free spin ก็ลดลงเรื่อยๆครับ บึ้มบึ้มบึ้มเข้าไปครับสุดยอด ดอกนี้ยังไงต่อ เงียบกริบครับ โดนแม่มดฟันรัวๆครับตอนนี้โอ้โหไปเกือบครึ่งกระดานครับแม่คูณหกมาด้วยครับคูณแปดไปด้วยครับตอนนี้ เยี่ยมจริงๆครับบวกมา ห้าพันสามร้อยสี่สิบหก บาทครับแล้วดอกนี้ยังไงต่อยังไงเข้ามาคูณแปดแล้วยังไงต่อโอ้โหติดวายมาด้วยครับดอกนี้คูณไปดีบึ้มบึ้มโอ้โห คูณแปดบวกอีก สองพัน ครับคูณสิบแล้วครับตอนนี้ดอกนี้ขอให้ลงครับแจ๋วแจ๋วขอแจ๋วแจ๋ว เงียบกริบครับเป็นเงินรางวัลก้อนโตมาครับโอ้โหหายใจแทบไม่ทันในเวนเอ้ย หกพัน แล้วครับ เจ็ดพัน แล้วครับ บวกมา แปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับรางวัลเมกะนะจ๊ะเหลือ free spin อีกสี่รอบครับเอาให้มันอิ่มหนำสำราญไหมครับ บึ้มโอ้โหบึ้มดอกนี้ไปครับคูณสิบโอ้โหบวกมาอีก ห้าพันสี่ร้อย ไอ้เหี้ย หมื่นห้าพัน แล้วครับตอนนี้โอ้โหจากการขยับ bet สู้นะครับ ขึ้นทีละหนึ่งละหนึ่งบวกไปดิเหี้ย หมื่นห้าพัน แล้วครับตอนนี้จะหมื่นหกไหมเอ่ยจะหมื่นหกไหมเอ่ยรางวัลก้อนโตมาแล้วจะหมื่นหกไหมเอ่ยฝันหน้ากูมาสองทีอีดอกโอ้โหไม่ติดครับติดมายี่สิบเจ็ดบาท คูณสิบไปครับเป็นสองร้อยเจ็ดสิบครับหมื่นหกแล้วครับตอนนี้หมื่นหกแล้วยังไงต่อคูณสิบมาอีกสามร้อยหกสิบครับบวกไปครับหมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้าบาทนะครับตอนนี้ โอ้โหดอกนี้ยังไม่ติดครับติดขอบทองมาให้กูแต่ไม่เอานะครับกูไม่เอานะครับยังไงยังไงเงินรางวัลรวมมาทั้งสิ้นครับกำไรล้วนๆนะฮะอันนี้กำไรล้วนๆเลยนะครับเงินรางวัลรวม หมื่นห้าพันสามร้อยสิบแปด บาทนะครับโอ้โห เกมนี้นะครับมาตามหาอัญมณีของข้านะครับสุดๆนะครับบวกมาเป็น สองหมื่น เลยครับได้มา หมื่นห้าพัน นะครับส่วนวันนี้ถ้าหากใครชอบเกมนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ